ครับท่านผู้ที่ชื่นชอบและหลงใหลในงานบอนไซนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระถาง Boxwood Number Zero นะครับ ต้นนี้เคย cut back ให้ชมไปแล้วเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับนี่ไม้อายุประมาณ สาม ปี เลี้ยงใน กระถางปกติมาก่อน เอ่อ เรามาตัดทดรากเขาครั้งแรกเมื่อประมาณมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับแล้วก็ cut back ในเดือนกรกฎาคมอย่างที่เกริ่นกล่าวในตอนแรก วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระถางเขาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการตัดทดรากไปในตัวแล้วก็ cut back อีกครั้งหนึ่งนะครับ รากเขาเริ่มแน่นนะครับ จริงๆแล้ววัสดุที่อุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับการเฉือนรากจากขอบเนี่ย ต้องเป็นอุปกรณ์ที่คมนะครับ แต่ด้วย การที่เราเลี้ยงในรังโฟมแบบนี้ เราใช้ของมีคมมากไม่ได้นะครับมันจะเฉือนเข้าไปในรังโฟมแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะงัดรากเขาออกมาได้ มันจะไม่โดนเนื้อวัสดุปลูก นี้เพื่อนๆก็ คอยระวังนิดนึงนะครับ อย่าไปแทง โดนรากเส้นใหญ่เข้า ด้วยที่ว่าอุปกรณ์ไม่คมเนี่ยเวลาแทงโดนรากเส้นใหญ่เนี่ยทำให้รากช้ำนะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้เกิดปัญหาได้ในอนาคตนะครับ ต้นนี้ผมงดน้ำมาแล้วหนึ่งวันนะครับ เพื่อนๆยังจะเห็น ความชื้นยังพอมีอยู่นะครับ วัสดุปลูกที่เราใช้ก็ เป็นหินภูเขาไฟ ทั้งหินลาวาสีขาวและหินลาวาสีดำนะครับ ชุดนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่เพอร์ไลท์ ยังไม่ได้ใส่ vermiculite นะครับ ใส่เพียงแต่หินลาวาทั้งสองชนิดแล้วก็ กรวดแม่น้ำทรายหยาบ แล้วก็มีปุ๋ยหมักที่ทำไว้ใช้เองนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาดูเทคนิคการ ทำปุ๋ยหมักใน Facebook ได้นะครับมีหลายสูตรหลายหลายอย่างที่เรา ที่เราสามารถทำได้ก็เลือกดูเอาตามที่ มีอยู่ในท้องถิ่นของเรานะครับ ไม้ต้นนี้เป็นไม้ต้นเล็กนะครับเราเราจับได้นะครับตรงนี้แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่กว่านี้แล้วเปลือกที่มีเปลือกที่เก่าแก่กว่านี้ก็ไม่สมควรที่จะจับเปลือกนะครับทำให้ต้นไม้เสียนะครับ เราก็เอาขึ้นทีละข้างนะครับ ขึ้น ยันที่โคนที่โคนกิ่งแล้วก็เอาขึ้น จะเห็นรากฝอยนะครับ ซึ่งมีเยอะมาก boxwood เป็นไม้ที่ออกรากได้เร็วถ้าวัสดุปลูกดีนะครับ ก็เพื่อนๆเลือกดูเอาแล้วก็ศึกษานะครับ มาเริ่มรื้อรากจากด้านล่างก่อนนะครับ แล้วค่อย รื้อด้านข้าง นี่ครับ จริงๆถ้าเป็นตะเกาแบบ ขอเดียวเนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ารากฝอยเยอะแบบนี้เนี่ย ขอเดียวดีกว่า สามตะขอเนี่ยมันจะเกี่ยวเอารากออกมาด้วย ตรงนี้ที่สามารถทำได้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องตัดรากเขาอยู่แล้วนะครับ จึงจึงทำได้ แต่ถ้ารากเขาไม่สมบูรณ์แบบนี้ยังไม่ควรทำนะครับ ก็ควรปล่อยไปก่อนเลี้ยงไปก่อนนะครับ เลี้ยงบอนไซต้องต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ พยายามอย่าใจร้อนอย่าไปเร่งให้ไม้โตมากนะครับ การที่ไม้โตมากมันไม่สามารถควบคุมได้ เราต้องเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์เต็มที่ก่อนนะครับ แล้วเราจะเลือกกิ่งทำกิ่งแบบไหนก็ได้นะครับถ้าต้นไม้สมบูรณ์ดีแล้ว ต้องคมนะครับรับทุกครั้งนะครับ นี่ถ้าเป็นรากที่เห็นเห็นแบบนี้เนี่ย สามารถใช้กรรไกรแบบนี้ตัดได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเศษหินเยอะเกินไปให้ใช้กรรไกรที่ หนากว่านี้นะครับ แล้วก็ คมเท่ากัน อย่างเช่นกรรไกรขาวแดงก็ดีครับ สามารถใช้ได้เหมือนกัน เราทำทีละส่วนนะครับ พอส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็พลิกทำอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งไม้เรางดน้ำมาแล้วเนี่ยมันก็อยู่ตัวในระดับหนึ่งนะครับดินจะอยู่ตัวในระดับหนึ่ง เราไม่ต้องกลัวว่าดินจะแตกหรือว่าถ้าเกิดว่าพลาดจนดินแตกเนี่ยก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับเพราะว่า ต้นไม้ค่อนข้างสมบูรณ์รากสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ วัสดุปลูกเนี่ยไม่เกาะติดกับตัวรากมากมายนักเพราะฉะนั้นถึงตุ้มแตกออกมาเนี่ย มันก็ไม่ดึงเอารากขาดนะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ทำไปทีละมุมนะครับ นี่เราต้องอาจจะต้องตัดเฉือนรากอีกอีกนิดนึงนะครับทางด้านใต้ แล้วก็ทำด้านข้างก่อน ดูดูว่าสันรากที่เรา ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นนั้นถูกต้องไหมแล้วก็ จะตัดรากส่วนเกินตรงไหนออกได้บ้างนะครับ เพราะว่ากระถางจริงนั้น ที่ผมเตรียมไว้เนี่ย ใหญ่ประมาณสิบแปดเซนนะครับไม่ถึงยี่สิบเซนดี นี่เราจะเห็นว่ารากเขาเยอะเกินไป พอมาด้านข้างเนี่ย เราใช้กรรไกรแบบนี้ได้นะครับ ใช้ขาวแดงก็ได้ เพราะว่า มันจะมีเศษหิน ซึ่งถ้าใช้กรรไกรที่เป็นสแตนเลสขาวนะครับ หน้าคมเขาจะค่อนข้างบาง แล้วก็รับค่อนข้างยากนะครับ ให้เราก็ ใช้เหล็กดำดีกว่า สึกได้ราคาไม่แพง ซื้อใหม่ได้ แล้วก็รับใหม่ได้ อันนี้ก็เอาตามเพื่อนๆถนัดนะครับ แต่ในในกรณีของผมผม คิดสรุปออกมาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้มันดีที่สุดสำหรับผมนะครับ แล้วก็ตัดดูทรงนิดนึงนะครับ ผม มองดูว่ามันยังสูงเกินไปนิดนึง อาจจะต้องตัดด้านล่างอีกหน่อยครับ ตัดออกประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งก็ คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรากทั้งหมดที่มีอยู่ผมตัดออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยการตัดรากต้นไม้เนี่ยไม้ชนิดไหนก็ตามเนี่ยถ้ารากไม่สมบูรณ์แข็งแรงรากฝอยไม่เยอะขนาดนี้ไม่สมควรจะตัดมากขนาดนี้นะครับถ้าไม้อายุเลี้ยงในกระถางเนี่ย ไม่เกินหนึ่งปี ไม่ควรตัดรากนะครับถ้าอายุเกินหนึ่งปีขึ้นมาแล้วเนี่ยแนะนำให้ตัดเต็มที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลี้ยงรากต่อไปนะครับเพื่อความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับของต้นไม้เมื่อรากฝอยได้ มากขนาดนี้แล้วจึงจะตัดได้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือกระถางที่ผมเตรียมไว้ นี่นะครับก็จะร้อยลวดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระถางจากร้าน เจ พี Bonsai ครับ นำมาให้ชมกันก็ น่าจะพอดีกันแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้ดูครับ นี่กระถางเล็กแบบนี้ผมใช้หินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่ง รองก้นกระถางพอประมาณครับ เพราะว่าเราใส่ดินได้น้อยอยู่แล้วเนาะ เราก็ รองเท่านี้พอบางๆนะครับเนี่ยจะหนาเกินไปด้วยซ้ำ ตามด้วยวัสดุปลูกที่เราผสมเอาไว้นะครับ โอเค เรา นำไม้ลงมาวางนะครับเลือกหน้าไม้เลือกหน้ากระถางก่อนนะครับ ดูว่า หน้าไหนเหมาะสม หน้าไหนสวย กระถางจะมีลักษณะเป็นหัวสิงนะครับสามอยู่สามด้านสามมุม ฉะนั้น เราจะเลือกได้สองแบบก็คือ หันหน้าไม้ออกทางหัวสิงนะครับหรือหันหน้าไม้ออกทางระหว่างหัวสิงสองข้าง ซึ่งผมที่ผมเลือกผมมองว่า อยู่ระหว่างกลางหัวสิงเหมาะสมกว่า อันนี้เราก็ ปลูกนะครับ โอเคนี่ผมได้หน้าไม้แล้วกดลงไปครับ กดลงไปให้แน่นครับเพราะว่าที่ต้องกดอย่างนี้เพื่อให้วัสดุปลูกด้านล่างนะครับสัมผัสกับผิวรากให้ได้มากที่สุด ตรงไหนส่วนเกินเราก็ตัดออกนะครับ ไม้ไซส์นี้นะครับ กระถางแบนประมาณนี้ เรามัดลวดได้เลยนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องตรึงให้แน่นเรามัดลวดเอาไว้นะครับ แล้วก็ รอที่จะใส่ หินลงไปด้านล่างแทงหินให้แน่นเสียก่อนนะครับแล้วจึงจะ ดึงลวดให้ตึง ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปดึงตึงตั้งแต่ต้นเนี่ย ก้อนหินที่จะลงไปด้านล่างเนี่ยมันจะยากนะครับ มัดลวดพอประมาณนะครับยังไม่ต้องแน่นเติมวัสดุปลูกลงไป โอเคเราก็ แทงให้แน่นนะครับ แทงเนี่ยเพื่อไม่ให้ ไม่ให้รากมันลอยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการย้ำให้วัสดุปลูกเนี่ย เข้าไปชิดรากมากที่สุด นะครับ แทงเข้าไปได้เลยครับ แน่นนะครับ ส่วนเกินตรงนี้เนี่ย เราใช้ครีมพับลงมาก่อนนะครับกดลงไป แล้วค่อยตัดออกนะครับ ป้องกันอันตรายเวลาเราจับกระถางเนี่ย ปลายแหลมมันจะไม่ไม่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ดึงก่อนนะครับแล้วก็หมุน ดึงนะครับ ดึงขึ้นมาปล่อยหย่อนนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับ อย่าไปดึงแล้วหมุนนะครับลวดขาดนะครับ ลวดที่ผมใช้นี่เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับ ที่ผมใช้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเพราะว่า ผมใช้ข้ามเบอร์นะครับ ลวดผมจะใช้ข้ามเบอร์ผมใช้ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า แล้วก็ สามจุดห้า ตามลำดับนะครับ กิ่งเล็กใหญ่เนี่ยก็แล้วแต่ ดู เอาตามความเหมาะสมนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เรายังไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งนะครับ อันนี้เราตัดได้ เพราะว่า รากมีมากพอแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นรากใหญ่ ในอนาคตเราอาจจะเอาไว้ได้นะครับ ซึ่งจริงแล้วเราต้องต้องตึงลวด ปิดไว้แต่ว่า วันนี้ผมจะปล่อยอิสระเขาก่อน คือจะเอาใยมะพร้าวมาปิดเอาไว้แทนนะครับ เพื่อป้องกัน การกระเด็นออกของวัสดุปลูก ทั้งเพอร์ไลท์และหินภูเขาไฟนะครับซึ่งมีน้ำหนักเบา แล้วก็เวลาโดนน้ำ ใส่เข้าไปเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกระจายออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นกระถาง ขอบกระถางที่เตี้ยอย่างนี้เนี่ยเราสามารถปิดไว้ก่อนได้ เรายังไม่ต้องยังไม่จำเป็นต้องปลูกมอสหรือว่าพืชคลุมดินชนิดอื่นก็ได้นะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปก่อน อีกสักหนึ่งปี เราถึงจะ เปลี่ยน ตัวคลุมดินก็คืออาจจะเป็นมอสเอามอสมาปลูกเพิ่มนะครับ แต่ว่าอยู่ในกระถางนี้อย่างน้อยเนี่ยต้องสองปีนะครับถึงจะเปลี่ยนดินอีกครั้งหนึ่ง ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะออกมาได้แบบนี้นะครับ นี่เรายังต้อง คัดแบ็กเขาต่ออีกครั้งหนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมจะคัดแบ็กหลังจาก ตัดรากไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับ เราก็ รอชมกัน ตอนการรดน้ำนะครับ ก็เบามือนิดนึงนะครับไม้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เราก็จะล้างเศษฝุ่นเศษ ดินออกให้หมดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีใบร่วงออกมาบ้างนะครับ นี่ก็รอตัดใบต่อไปจริงๆ boxwood เป็นไม้ผลัดใบนะครับ เราไม่เล็มใบเขาก็ได้ใบเขาจะหลุดออกเองแต่ว่าถ้าเราต้องการให้เขาแตกตาไวหน่อย เราก็ ช่วยเขาริดใบนิดนึงครับ เขาก็จะแตกตาใหม่ฟูทั้งต้นนะครับ